สวัสดีค่ะ ดิฉันอาจารย์เจนเปิดลิขิตทูปพยากรณ์นะคะ ยังอยู่กันที่ Far East Farm Cafe ค่ะ และนะคะวันนี้นะคะอยู่กับแขกรับเชิญคนพิเศษค่ะ คุณอารักษ์นะคะ เกษตรกรดีเด่นแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในสาขาอาชีพเลี้ยงสัตว์ สวัสดีค่ะคุณอารักษ์ค่ะ
สวัสดีครับ
แล้วก็ยังอยู่กับดรอนุวัฒน์เช่นเดิมนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงค่ะ สองเมนูโปรดนะคะของนะคะ สองท่านนี้นะคะ ขออนุญาตเริ่มกันที่คุณอารักษ์ก่อนค่ะ เมนูโปรดที่ถ้าสมมุติว่าคิดอะไรไม่ออกต้องกินและกินทุกครั้งที่อร่อยในร้านนี้คืออะไรคะ
ก็คงต้องเป็นนี่มั้งฮะข้าวหมกแพะ
อ๋อ ข้าวหมกแพะต้องยอมรับตรงๆนะคะว่าเจนเนี่ยเป็นคนที่ชื่นชอบการกินข้าวหมกมาก
นะครับ ครับ
แต่นะคะเมื่อกี้ได้มีโอกาสคุยกับคุณอารักษ์แล้ว ข้าวหมกที่นี่แตกต่างจากข้าวหมกที่อื่นอย่างไรคะ
ครับเอ่อข้าวหมกส่วนใหญ่ตามร้านทั่วไปเนี่ยเขาก็จะจะประหยัดนิดนึงประหยัดต้นทุนเพราะฉะนั้นไอ้ส่วนผสมเครื่องปรุงก็จะอ่าไม่ค่อยเต็มที่เท่าไหร่โดยเฉพาะอย่างยิ่งเอ่อส่วนผสมหลักๆของข้าวหมกที่เป็นเป็นต้นตำรับเลยคือต้องใส่อ่าหญ้าฝรั่งหรือซัฟฟรอนซึ่งเป็นสมุนไพรที่ราคาแพงมากและมีกลิ่นหอมซึ่งเนี่ยเราจะใส่ใส่หญ้าฝรั่งด้วย
ค่ะ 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 อา
นะครับแล้วอย่างคือเพียวกีเพียวกีนี่คือเนยที่ทำจากนมนมวัวนมบริสุทธิ์เนี่ยนะฮะแล้วมันจะเนยตัวเนี้ยจะเป็นเนยเหลวจะมีกลิ่นหอมว่าแล้วมันจะโดนความร้อนแล้วมันจะมีกลิ่นหอมขึ้นมาพอเข้ากับตัวหญ้าฝรั่งหรือซัฟฟรอนเนี่ยมันจะให้กลิ่นเฉพาะที่มีความหอมมากนอกเหนือจากเครื่องปรุงแล้วนะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ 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 ค่ะต้องบอกเลยหอมจริงๆค่ะคุณผู้ชมค่ะ เป็นข้าวหมกแพะนะคะ ที่เจนนะคะจะได้ชิมเป็นครั้งแรกนะคะเดี๋ยวจะมาบอกว่าอร่อยแค่ไหน
เราเรา ในนี้ในนี้ยังมีโยเกิร์ตนมแพะด้วยนะ
อ๋อโยเกิร์ตนมแพะอยู่ตรงไหนคะ
ที่ใส่อยู่ที่ใส่อยู่ใน
ในในส่วนผสมเนี่ยตอนที่หุงข้าวเราต้องใส่โยเกิร์ตนมแพะด้วย
ในส่วนผสมเนี่ย
อ๋อ อย่างนั้นเนี่ยต้องร้องว้าวเลยทีเดียวนะคะอ่ะค่ะ
ครับ
และสำหรับดรอนุวัฒน์จานไหนที่แบบว่าเป็นจานที่ชื่นชอบที่สุดคะ
ของผมก็จะเป็นโรตีแกงเขียวหวาน
ค่ะ แกงเขียวหวานนะคะ คุณผู้ชมคะดูเหมือนแกงเขียวหวานทั่วไป
ครับ
แต่นะคะเจนเป็นคนหนึ่งที่ชอบการกิน ต้องบอกเลยกลิ่นนี้ไม่เหมือนทั่วไป
ครับ
ไม่ใช่กลิ่นกะทิกล่องแน่นอน
ครับผม
เป็นอย่างไรคะ
เอ่อฝีมือที่ทำเนี่ยก็คือจะเป็นของคุณแม่ผมนะครับเวลาเวลาทำเนี่ยก็เอ่อท่านจะบอกว่าห้ามห้ามซื้อมะพร้าวขูดในในตลาดนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราต้องเอามะพร้าวมาขูดแล้วก็คั้นเอง
ซื้อมะพร้าวลูกซื้อมะพร้าวลูกมาคั้นเอง
อ๋อ
มาขูดแล้วคั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นเราไม่ใส่น้ำตาลลูกค้ามาทานก็ส่วนใหญ่บอกว่าใส่น้ำตาลหรือเปล่าทำไมมันหวานแต่จริงๆ
ค่ะ
มันหวาน
ค่ะ
มันคือหวานกะทิ
จาก หวานกะทิสด
หวานกะทิสดนะครับเครื่องแกงก็ไม่ซื้อในตลาดตำเองต้องใช้กระเทียมกลีบเล็กซึ่งเสียเวลาในการปอกมาก
อ๋อค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็เวลาผัดเครื่องแกงก็ใช้เวลาในการผัดสองชั่วโมงในการผัดเพราะฉะนั้นความละเมียดตรงนี้ครับเป็นสูตรโบราณเพราะฉะนั้นเวลาเราเราทานทีเราก็จะนึกถึงถึงคุณแม่นะครับแล้วโรตีเนี่ยเราก็เลือกโรตีที่มีความนุ่มเวลาเวลาจิ้มลงไปในในแกงมันก็จะทำให้เรารู้สึกว่ามันฟินมันก็กินแล้วแบบ
อ๋อ ค่ะ
คือคือเวลากินข้าวทีไรแฟนบอกว่าทำไมชอบกินจังแกงเขียวหวานเนี่ย
ค่ะ
เพราะกินแล้วมันอร่อยจริงๆครับเพราะ
อีกอย่างคือตัวเนื้อไก่
ค่ะ
อ่า เนื้อไก่
เนื้อไก่นี่เราคุณแม่ไม่เอาไม่เอาเนื้อไก่ไก่ออก
เราไม่ใช้ไก่ตลาดที่เป็นไก่สามเดือน
ค่ะ
เนื้อมันจะเหลวเนื้อมันจะเละเราจะเอาแม่ไก่แก่ไก่
แก
อ่
แม่แม่แม่
่
า
ไก่
อ่า ค่ะ
เราพวกน้ำมันมาตุ๋นนานๆแล้วเนื้อมันมันจะมี texture
จะคล้ายเนื้อวัวเลยครับกินทานแล้ว
เนื้อมันจะมี texture มันไม่ได้เคี้ยวแต่ว่ามันไม่ได้เหนียวนะแต่ต้องตุ๋นสักพักหนึ่งแล้วมันมันจะอร่อยกว่าเนื้อไก่ไก่อ่อน
อืม อันนี้คือนี่คือความพิถีพิถันในการเลือกวัตถุดิบ
ค่ะ ต้องบอกเลยนะคะ สองเมนูนี้นะคะ เป็นเมนูโปรดของสองท่าน แต่ก็ไม่แน่นะคะ หลังจากวันนี้อาจจะเป็นเมนูโปรดของเจนก็ได้ค่ะ เจนชิมแล้วคุณชิมหรือยังคะ
เลาะไปเรื่อยๆ แต่ไม่ได้
หอมมาก
ไม่ได้
ไก่นุ่มมากค่ะ เครื่องแกงหอม และที่สำคัญกะทิเข้มข้นมากค่ะ เจนชิมแล้วคุณชิมหรือยังคะ?